Channel สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
เลโก้
เลโก้อะไรบ้าง
ทหารตำรวจ รถพยาบาล อย่าลืมติดตามเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม QG Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เขาเล่นอะไรอยู่ครับ
โคเล่นรถพยาบาลอยู่ครับ
รถพยาบาลทำอะไรบ้างดูสิมันเปิดประตูได้ด้วยเหรอ เนี่ยคุณหมอเหรอครับ ดูเล่นอะไรอยู่ครับ
รถตำรวจแล้วก็รถ ทหาร
โอ้โอมันเป็นอะไรโอ้โอมันคืออะไร สนุกไหม
สนุก
แล้วใครต่อให้
ทุกปี
ใครต่อให้ครับ นะหลุดแล้ว
มันอีกนะอย่าลืมกดติดตาม QG Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โกบายบาย ไม่อะ